คระหนานมันปวดบ่านี่นี่นี่เคียงสี่ปวดวะสีดเลยกันเย์เป็นไว้รอออไปเลยเด้วอือือสีดืหแบบมมวนลงเลยอ่ะเธอดูดิอืออือดูดิอืออือม,มันคือก่อนยักค่ะแท่อี เย้ยเย้ยครั้งนี้มันทั้งทั้งเหนื่อทั้งเล็บ <laughs> เย้ยเล็บยังอืมดูดิดูดิดูด,ดิความโอโ้โหมันลึกมากทั้งหนังทงั้งปาดเธออือหืออุดรแทนอะ ดูดูเนือหนังอยู่ข้างในกันยังเป็นนั่นเลยนะโอ้โหไม่ก huh. ด <laughs> mm hmm. ปืด๊ดเนี่ยมันมีหนัง mm hmm. หนังมันบวนอยู่ข้างในอีกไหมเธอปัด๊ดเอาเล็บออกให้แล้วยังยังย้งหนังอยก mm hmm. ่ีเปล่า หนังแข็งอยู่ข้างในเลยอึดอ,อัดเนาะถูไปถูมาเออดูดิโอ้ยดูเนี่ยอยู่ข้างในได้เนี่ยปั๊ดเล็บกับพ่อเล็บไหนจะหนังอีกโอ้โหที่สุดซีดเลยเบาเล่นมาปาเนี่ยเออเฮ้ยโบเบ ต่างเอาหนังออกให้่มด่อฉันระเบาแทนเธอฉันระเบาแท่นเธอแม่อุ้ยดูดูโบเลยดูดิโล่งเลยโบนี่เนาะอืทดูข้างนี้โอ้โหข้างนี้ก็มุดปุนะอันนี้ก็ยังมุดเลยนี้ิดนิดน่ะ สีสซาว์คุณอะเกลี่ยนคนได้ไหมแบบที่สุด <laughs> แบบที่สุดโอ้โดตดว หนังหนังพร้อมเด็บหนังพร้อมเด็บบุ้งเนี่ยเสียงเฮ้ยหนังยังไม่หมดดูดูหนังยังไม่หมด,ด,หมาหมดจากมันไปม้วนอยู่กระโถกบุ้งเนี่ยนเนี่ยหนังคันหมดเธอแต่รู้สึกอึดอัดเฉยๆใช่ไหม โอ้ยดูมึหงหนังไงตัดเล็บออกแล้วยังเลือหนังต้องเคลีย์หนังออกให้หมดยันด้สุดๆอ่ะนิวเนี่ยยันโค่นไงมึงคนอ่ะหนังยันโค่น เธอมีถึงเดือหนังอยู่ยันโค้นไหมอืคั้นป่ะจิบจิดจิดคั้นคั้นจิบจิบอืมมันคือเป็นตาใช้แถวเวลานอนกันขึ้นไหมบึงเนี่ยอืมดอกเข้าใสสิบตีหผมดูดูดู ดูดิดูดิดูดิอู้ยดูปาดเล็บข้างเดียวได้เบิงเลี่ยวเปิงหนังสุดยอดนี่โล่งเลยป่ะเนี่ย hmm. ถ้าพปงอ,ออกให้แบบนี้ก็บ่โลง่งมึงได้เพียงความโบความพองมันเนี่ยถ้าโปอ,ออกแบบนี้ก็บ่โลง่ง hmm. สุดยอดเด้เบาเล่นนะ อโอเคจ้าบริเก็บคืเคบ <laughs> อเก,เออก็บเต็มเดกเนาะนี่ที่เก็บแพงแต่ที่ไหนแด่มันบริเก็บแบบจี่เขาค็บไปแมนโอเคจ้า